สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เราจะพาทุกท่านมาเรียนรู้ความเป็นมาของเครื่องปั้นดินเผาดินด่านเกวียนของดีเมืองโคราช และการส่งเสริมสุขภาพด้วยการปั้นเครื่องปั้นดินเผานะคะ จะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะพามาทราบถึงประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับการปั้นเครื่องปั้นดินเผาโดยคุณป้านะคะ
ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านด่านเกวียนนะคะ ที่ปู่ย่าตายายเล่ามาก็เริ่มตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนเรศวรที่เกิดสงครามกันเนาะก็จะมีพวกอพยพที่มาจากฝั่งกัมพูชาหรือเรียกว่าเขมรเนาะที่มาจากฝั่งสุรินทร์ บุรีรัมย์แล้วก็มาถึง โชคชัยอำเภอโชคชัยก็จะอยู่ติดบุรีรัมย์เขาจะอพยพมาเพื่อที่จะเข้าไปในตัวเมือง แต่ตรงเนี้ยมันเป็นที่พักกองคาราวานกองเกวียนของผู้ที่อพยพมาจาก ฝั่งเขมรทีนี้ ที่เขาอพยพมาเขาจะมี ฝีมือเรื่องการปั้นหม้อปั้นโอ่งที่เขามีมาติดตัวมาเขาก็มาขุดเจอดินในหมู่บ้านที่ท้ายๆหมู่บ้านของเรา ดินเหนียวที่พอจะเอามาปั้นเป็นหม้อไหถ้วยชามที่ไว้หุงข้าว เป็นโอ่งน้ำเอาไว้สำหรับเก็บน้ำเพราะว่าเขาอยู่นานเขาก็เลยปั้นตัวนี้ขึ้นมาเป็นเพื่อ เครื่องใช้ในครัวเรือน
โดยการปั้นจะเห็นได้ชัดว่าสมองและมือทำงานสัมพันธ์กันได้อย่างที่ต้องการ เพราะกล้ามเนื้อมือพัฒนาเต็มที่แล้ว ในการปั้นสิ่งต่างๆนั้นต้องใช้แรงการทุบ จับ บีบ กด และคลึง ทำให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่และมัดเล็ก พัฒนาไปพร้อมกัน โดยระหว่างที่ทำเซลล์สมองจะเชื่อมต่อกันเป็นวงจร ในการจัดระบบความคิด ทำให้คนนั้นเป็นคนที่ฉลาด และรู้จักคิด แถมยังผ่อนคลายไปในตัวอีกด้วย
ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังจนจบคลิปนะคะ เราหวังว่าคลิปของพวกเราจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ